ใครอยากไปเที่ยวฮาโกเน่ลองไปเส้นทางนี้ พิเศษมากๆ นั่งรถไฟสายที่โรแมนติกสุดๆ หนึ่งเพราะว่ารถไฟเขาเนี่ยจะหน้าต่างกว้างเป็นพิเศษ เห็นวิวแบบ 360 องศาเลย แล้วเขาเรียกชื่อกระเช้านี้ว่าฮาโกเน่ Ropeway นะฮะ โอ้เหมือนแบบภูเขาไฟเลยอะ จุดที่เขามากินไข่ดำกัน กินแล้วจะอายุยืนขึ้น 7 ปีนี่
ไข่ดำจริงปะวะ
เราจะพาทุกคนไปขึ้นเรือล่องไปในแม่น้ำอาชินะ เป็นเรือทำเป็นรูปโจรสลัดนะครับ ตรงนี้คือแบบสวยมากเหมือนแบบเมืองในเทพนิยายเลยทุกคน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง icebank Diary ครับ และนี่คือรายการ
ไกลบ้านไกลช่องค่ะ
และ EP นี้นะครับเรายังอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ และตอนนี้เรายังอยู่ที่โตเกียวนะครับ ตอนนี้กำลังจะพาทุกคนนะครับเที่ยวไปพร้อมๆกันนะครับกับเส้นทางที่เราจะพาทุกคนไปดูฟูจิซังแบบ 3 ปีแล้วไม่ได้เจอ และสมาชิกนะครับเหมือนเดิมครับ ทำอะไรอยู่ครับ
ปูอัดกับข้าว
ยายตื่นเช้าไหมเช้านี้
ตื่นเช้าเลย6 โมงเช้าเลย
ยายตื่น6 โมงเช้า
ตื่นก่อนใครเลย
คือปกติบ้านเราเคยไปฟูจิมาแล้วแหละ แต่ว่าไปอีกเส้นทางหนึ่งชื่อว่าเส้นทางคาวาคุจิโกะครับ
คาวาฟูจิโกะ
ซึ่งวันนี้นะครับพิเศษมากๆ เพราะจะพานั่งรถไฟเส้นทางสายที่โรแมนติกสุดๆ เพราะชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่า Romance Car นะครับ ซึ่งเราจองมาล่วงหน้าแล้ววิธีจองนะครับมีอยู่แล้วเดี๋ยวไปดูของเมื่อวานกันเลยครับ วิธีการซื้อตั๋วที่เราจะไปฮาโกเน่นะครับ มันจะต้องซื้อตั๋วรถไฟด้วย แล้วก็ซื้อฮาโกเน่ free pass นะครับ เพื่อที่เราจะได้ไปใช้นั่งกระเช้ารถไฟรถบัสอะไรต่างๆ ที่อยู่ในที่เที่ยวของที่นั่นนะ จริง ๆ แล้วอ่ะถ้าจะซื้อซื้อที่ตู้ก็ได้ แต่ถ้าเพื่อความสะดวกแล้วก็วิธีการคุยวิธีการซื้อเนี่ยก็มาซื้อที่สถานีชินจูกุก็ได้ เป็นที่ขายของมันโดยเฉพาะชื่อว่า Odakyu Sightseeing Service Center นะครับ จะอยู่ตรงสถานีชินจูกุเลย จะมีเจ้าหน้าที่อยู่คอยตอบคำถามเราเลย แล้วก็ซื้อได้เลยครับ รถที่เราจะซื้อเนี่ยมันเรียกว่า Odakyu Romance Car นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ารถไฟอันเนี้ยเราจะได้ที่นั่งแบบไหน แล้วก็อยู่ข้างหน้าหรือเปล่า เพราะอันนี้เราก็มาจองก่อนล่วงหน้าประมาณสัก3วัน
箱根。
Yes
はいはい。
for Monday.
はい、箱根。箱根、all これ箱根。
ฮาโกเน่ free pass.
Free pass?
Yes.
Free pass is 2 day or 3 day?
You don't have one day, right?
24. One day はない。一番ショートで2 day.
ก็คือถ้าเป็นผู้ใหญ่นะ เราซื้อเป็นตั๋ว free pass ฮาโกเน่นะครับ มันก็จะราคา 6,100 เยนนะครับ บวกกับตั๋วรถไฟนะครับ อีก 1,200 เยนนะครับ ตกคนละประมาณ 8,000 กว่าเยน ก็จะได้นั่งรถไฟแบบ Romance Car นะ แล้วก็ไปลงแล้วก็ไปเที่ยวที่ฮาโกเน่ได้แบบอย่างที่เขามีเลย คือมันจะรวมอยู่ในตั๋วนี้หมดแล้ว ถ้าเกิดคุณมีเวลา 2 วันก็เที่ยวได้ 2 วันก็ได้ หรือถ้ามีวันเดียวแบบพวกเราก็ได้ ก็จะ รีบๆนิดนึง ราคาตกประมาณผู้ใหญ่คนละ 2,000 บาท อย่างเด็กก็ครึ่งราคา เด็กจะเหลือค่า free pass แค่ 1,100 เยน ประมาณ 200 กว่าบาทเอง This is seat number and the car number.
Car number, seat number.
โอเค
4号車 1 A B C D。
โอเค ตอนนี้กำลังนั่งรอจะขึ้นรถไฟกันอยู่แล้วนะครับ เป็นเวลาเช้ามาก เพราะว่าเราจะเดินทางแบบ day trip นะครับ ไกด์ให้ทุกคนนะว่าใครอยากจะไปเที่ยวฮาโกเน่นะครับ ลองไปเส้นทางนี้ดู ปกติแล้วเนี่ย คนส่วนใหญ่อาจจะเคยแบบนั่งรถไฟไปขับรถไป
อืมไหม
นั่งรถบัสไปอะไรเงี้ย มันก็จะมีหลายเส้นทางนะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นสายที่พิเศษนิดนึง เพราะว่ารถไฟเขาเนี่ยจะหน้าต่างกว้างเป็นพิเศษ แล้วก็ที่นั่งด้านหน้าเนี่ยเห็นวิวแบบ 360 องศาเลย แต่วันนี้เราจองไม่ได้ที่นั่งด้านหน้ามานะทุกคน เดี๋ยวจะเดินไปข้างหน้าไปถ่ายให้ดูนะครับ พาไปดูว่ารถไฟเขาเป็นยังไงบ้าง แล้วที่เที่ยวมีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะได้เห็นฟูจิซังไหมนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันครับ
死んでしまいたいと普段迷う緊急災害の避難経路の
ขบวนนี้นะครับ ขึ้นจากชินจูกุนะครับ ชื่อว่าโอดาคิวไลน์นะครับ ไปที่ฮาโกเน่ยุโมโตะนะครับ
バッティングしてる選手が消える。
ตอนนี้อยู่บนรถแล้ว ที่นั่งเป็นไงบ้างคะ รีวิวให้หน่อย
ได้
ที่นั่งก็เอนได้นิดหน่อย
อ๋อนี่ที่วางทานอาหาร
เวลาตรงเป๊ะมากทุกคน คือเวลารถไฟของญี่ปุ่นเนี่ย 10 โมง เวลาบอกว่า 10 โมงเนี่ย คือเวลาออกนะ ไม่ใช่เวลาขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมาขึ้นก่อนเวลา ไม่งั้นตกแน่นอน เดี๋ยวเราจะนั่งนะครับ เส้นทางนี้จากตัวชินจูกุนะครับ ไปถึงฮาโกเน่ยุโมโตะเนี่ยใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะ ระหว่างทางเนี่ยมีวิวสวยๆข้างทางเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูว่าข้างหน้ารถไฟขบวนนี้มันเจ๋งแค่ไหน แต่ระหว่างทางเราเจอห้องน้ำนี่ห้องน้ำเป็นไงบ้างแม่ สะอาด
สะอาดโอเคไม่มีกลิ่นเดี๋ยวไปดูข้างหน้ากับพ่อแบงค์ก่อน คุณขาขอแสดงความยินดีด้วย
ทำไมครับ
ฝนตก
<laughs> อ๋อขบวนนี้มันไม่เหมือน
มันไม่ได้กว้างขนาดนั้นอันเนี้ย
อ๋อขบวนนี้คนขับอยู่ข้างล่างว่ะ มันจะมีหลายขบวน
ปกติก็ อ๋อ
ขบวนโรแมนซ์คาร์จริงๆมันมีหลายขบวน เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูว่ามันมีหน้าตาแบบไหนบ้างนะครับ ซึ่งแต่ละขบวนอ่ะมันจะมีความแตกต่างกัน แล้วแต่รอบเวลาที่เราเลือกมานะ เราก็เลือกไม่ได้ว่าเราอยากได้ขบวนแบบไหน ถ้าข้างหน้าเนี่ยวิวมันจะสวยกว่า เพราะว่าเราจะเห็นทะลุไปถึงข้างหน้าเลยเดี๋ยวพาไปดูครับ มาถึงแล้วครับทุกคน ตอนนี้เรามาถึงสถานีแรกนะครับ ชื่อว่าฮาโกเน่ยูโมโตะนะครับ ก็นั่งรถไฟโรแมนซ์คาร์มาลงตรงนี้ สุดสายเลย เรียกว่าเป็นรถไฟที่โรแมนติกสุดๆ วิวสวยมาก สวยไหมแม่ <laughs> วิวสวยไหมครับ
หลับตลอดเลยคนหลับตลอดเลยอ่ะทุกคนเก็บ
จากตรงนี้นะนั่งรถไฟมาลงปุ๊บ เราก็ไปต่อเลย ทางขวานะ จะเป็นรถไฟชื่อว่าฮาโกเน่โทซานเรลเวย์นะครับ
อ๋อ
ก็จะเป็นรถไฟฮาโกเน่นะครับ ไปลงที่โกรานะครับ เดี๋ยวไปดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ
เออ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 
อันนี้เราก็จะเป็นเริ่มใช้ฮาโกเน่ Free Pass นะครับ จริงๆขบวนนี้ต้องเสียตังค์เพิ่ม แต่ว่าถ้าเราซื้อฮาโกเน่
อ่าฮะ
Free Pass มาแล้วเนี่ยจะใช้ได้ 2 วัน แต่ว่าวันนี้เรามาเป็นแบบ day trip นะ คือเที่ยวจากโตเกียวมาที่ฮาโกเน่แค่วันเดียวแล้วเดี๋ยวตอนเย็นเรากลับกัน เพราะฉะนั้นมันก็จะใช้แค่วันเดียว แต่ว่าแค่วันเดียวเนี่ยซื้อฮาโกเน่ Free Pass ก็คุ้มแล้ว ถ้าซื้อแยกแต่ละอย่างแพงกว่าแน่นอนครับ ไหวไหมเนี่ย เมื่อกี้เขาบอกว่าระหว่างทางเนี่ยเราจะผ่านอุโมงค์ทั้งหมด 13 อุโมงค์เขาบอกว่าสร้างมา100 ปีแล้ว และไม่ว่าจะแผ่นดินไหวกี่ครั้งกี่รอบมันก็ไม่เคยเป็นอะไรเลย เพราะว่าเขาใช้หินที่แบบเอาไว้สร้างอุโมงค์โดยเฉพาะ แต่ว่าข้างบนเป็นหินที่แบบสร้างสะพาน เรานั่งรถไฟนะครับโทซานมาที่โกระเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะแวะหาของกินตรงเมืองนี้นิดนึงก่อนจะไปขึ้น cable car กันนะครับ คือวิธีการเที่ยวที่เนี่ยมันจะง่าย เพราะว่าเขาจะให้เราเนี่ยนั่งทุกอย่างเนี่ยเป็นวงกลมลงแต่ละสถานีเนี่ยก็เป็นสุดสถานีของแต่ละอันเลยนะครับ เรากำลังจะขึ้นไปข้างบนภูเขาสูงมากด้วยกระเช้านะ จากโกระนะครับมาถึงสถานีโซซันนะครับ ตอนนี้บรรยากาศเหมือนตอนเราไปเวียดนามเลย แล้วตอนนี้เราจะพาทุกคนไปนั่งกระเช้ากันต่อนะครับ กระเช้านี้เนี่ยพาเราผ่านภูเขาสวยๆนะครับภูเขาโอวาคุดานินะครับ
อ๋อฮะมันจะใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่พ่อแบงค์
ไม่นานมากประมาณ 10 กว่านาที แต่ว่ามันจะผ่านอะไรสวยๆเยอะ แล้วเขาเรียกชื่อกระเช้านี้ว่าฮาโกเน่โรปเวย์นะฮะ
อ๋อ
โอเคไปแม่
โอ้ วิวสวย
วิวสวยมาก อุ้ยอุ้ย
อันนั้นไม่เกี่ยวนะ
สวยจนสะดุดเลย ว้าว
ไปเร็วๆไปขึ้นนี่กัน cable car
โอเค good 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 ตอนนี้นะครับเรานั่งจากสถานีโซซันนะครับ ไปที่สถานีโอวาคุดานินะครับ โอ้ เนี่ยทุกคนตรงนี้เป็นหุบเขาโอวาคุดานินะ เห็นป่ะมันจะมีแบบเป็นแก๊สกำมะถันขึ้นมา ก็คือเป็นแบบควันพวยพุ่งขึ้นมาตลอดเวลาเลยอะทุกคน เหมือนแบบภูเขาไฟเลยอะ แม่ถึงแล้ว เดี๋ยวจะพาแม่ไปกินของดำ
ดำใช่ไหม
อะไรแม่มาดูลูกเธอทำอะไรอะ
หาอะไรอ่ะนิลาหาอะไรอ่ะ มองไม่เห็นอะไรเลย ตรงเนี้ยมันจะมีจุดที่เราจะต้องมาเช็คอินเลย จุดที่เขามากินไข่ดำกัน เขาบอกว่าถ้าใครกินแล้วเนี่ยจะอายุยืนขึ้น 7 ปี
แม่ไปกินไข่ดำเร็วๆ
ไปไปไปแล้วไปไปขอกินสัก10 ฟองนะ
เออโอ้โห70แม่เลี้ยงหนูแล้วนะ
อ่ะไปลงไปกัน
มีแค่อายุยืนเหรอแบบไม่มีรวยเหรอ
จะเอารวยเลย
อ๋อเหรอไม่เกี่ยวเหรอ
กินไข่ดำตรงเนี้ยอายุยืน
อ๋อโอเค
อันนี้นะได้เลยใช่ไหม
ถึงแล้วแม่กินได้เลยอันนี้ ไข่ดำยักษ์
เราเป็น ตรงนี้เลยกินละ
แม่ถ่ายนิลานิลามาถ่ายหน่อย แม่มาถ่ายหน่อย นั่งลงดีกว่า
มีแกงกะหรี่เหรอ
แกงกะหรี่ไข่ดำ
ถามจริง
ไม่รู้เมนูใหม่เปล่าแต่ไม่เคยเห็น
แต่โตเกียวยังไม่ได้กินข้าวสักมื้อเลยกินแต่ราเมงไง
ไม่กินข้าวแล้วกินแต่ราเมงนี่เขาบอกว่า1ฟอง500 เยนประมาณ125 บาทนะ
โอ
มาได้มาแล้วทุกคนเมื่อกี้เข้าใจผิดนะ ที่บอกว่า500 เยนได้1ฟองอ่ะ
เออ
คือ500 เยนอ่ะได้5ฟองทุกคนจะเป็นแพ็กเกจแบบนี้เลย
อ๋อ ห่อหนึ่งเลย
แกะให้ดูนะครับ
แกะมาดูหน่อยสิ
นี่
ไข่ดำจริงปะวะ
คนละฟอง
ยาย
7 ปีนะอันนี้ เราต้องอยู่ด้วยกันไปอีก7 ปีนะเธอ
<laughs> ได้
ที่การแกะไข่ต้มนะทุกคน กระเทาะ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 ก็มันจะได้แตกแกะง่ายๆ
นี่
ได้แล้ว
แม่ให้ไหมคุณแม่ให้ไหมจะได้ให้หนูก่อนเอาไหมคะเอาหนูจะทำเองเอา
พี่ลาก็แกะเก่งนะเนี่ย
ใช่เขาแกะเก่งทุกคนดูพี่นิลาแกะดิ
แกะถึงไหนแล้ว เ
โอเคน้องค่ะ
ฮ้ยใช่
โอ้
อ๋อ อุ้ยเพิ่มไป3 ปีครึ่งแล้ว เฮ้ย นี่ได้แล้ว ไข่กลายเป็นไข่ขาวปกติแล้ว
จริงๆแล้วมันเป็นไข่ที่ดำมาอยู่แล้วหรือว่าเขาโดนไอ้กรรมฐานนั่นอะไร
เขาไปต้มไอ้กำมะถันนั้นมั้ง น่าจะนะ
แล้วจะไม่เป็นไรหรอ
ไม่เป็นไร เขากินกันมาตั้งกี่ปีแล้วเธอ
โอเคกินดีกว่าโอ้ยอันนี้ไม่น่าจะใช่เกลือ
เกลือสิแม่
เกลือปีเลย
ไข่ เอ๊
โอ้โหเกลือเขานี่คือเค็มแบบเค็มได้ใจอ่ะ
ให้นึกไว้ว่าจะยืนยาวขึ้นไปอีก7 ปีนะ
มันก็คือ
ไข่ต้มบ้านเรานี่แหละลูก
มีอย่างอื่นอีก ของดำที่เอามาไหว้แม่นะครับวันนี้
อันนี้กินซาลาเปาก่อนแล้วกันนะคะ ซาลาเปาเนี่ยเหมือนที่เห็นว่าเป็นซาลาเปาเหมือนชาโคหรือเปล่าไม่รู้ไส้หมู
อ่ะ
นี่นะคะซาลาเปาแฟม
เฮ้ยไส้เป็นยังไง
อย่าไส้
ข้างในเป็นหมูใช่ไหม
เป็นหมูข้างในเป็นไส้นี้ไส้หมู
ฮะ ทำไมอ่ะ
นิดเดียว
<laughs> อร่อยแป้งนิ่มมาก
ใช่
นี่นะ นี่ดูซิข้างในเป็นไส้อะไร หอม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 แกงกะหรี่มากหอมหอมหอมเลยนี่เขาจะมีไส้แบบแกงกะหรี่หอมมากแม่ชิมก่อนนะรสชาติเป็นยังไง อร่อย เหมือนกะหรี่ปั๊บเลยฟีแบบนั้นอ่ะ
กินมันเผ็ดๆหน่อยแม่
เออกลิ่นมันมีผงกะหรี่ผงอะไรแต่อร่อยอร่อยลองชิมดู
อร่อยว่ะข้างนอกเขาจะใช้แบบเกล็ดของขนมปังอ่ะมาชุบเอาไว้รอบๆมันก็จะกรอบๆนะครับแล้วข้างในเนี่ยเป็นแกงกะหรี่หมูแต่ว่าเป็นแกงกะหรี่หมูสีดำแกงกะหรี่สีดำนี่ก็น่าจะเป็นกิมมิคเฉยๆใส่สีลงไปนะทุกคน ขออนุญาตเติมพลังก่อนเดี๋ยวไปต่อครับเอาละครับตอนนี้ก็ลงจากสถานีโตเกนไดนะครับเราจะพาทุกคนเดินไปในจุดที่ทำให้บัตรฮาโกเน่ Free Pass เนี่ยคุ้มค่าที่สุดนะครับก็คือการล่องไปในแม่น้ำอาชินะครับเป็นเรือทำเป็นรูปโจรสลัดนะครับ ตรงนี้คือแบบสวยมากทุกคนข้างหน้าที่เรือกำลังจะล่องไปอ่ะ
อุ๊ย มันเป็นแบบหมอกมันเป็นหมอกลอยจากน้ำอ่ะ
เหมือนแบบเมืองในเทพนิยายเลยทุกคนเหมือนเรากำลังจะพุ่งไปแบบจากเรือเนี้ยจากฝั่งที่เป็นโลกมนุษย์ไปสู่สวรรค์
อืม เออ
<laughs> ในทะเลสาบอาชิเนี่ยคือถ้ามาประมาณหลังจากพวกเรามานะตรงเนี้ยจะกลายเป็นสีแดงหมดเลย
ใช่
ทั้งหุบเขาเนี่ยนะครับ
ถ่ายรูปก็จะปูริเย่มาก
เนี่ยตรงข้างหลังเราต้นไม้เริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแล้วใกล้จะเป็นฤดูใบไม้แดงแล้วนะครับผมฮาโกเน่
ใช่
Free Pass อ่ะมันจะคุ้มก็ต่อเมื่อคุณมานั่งเนี้ยคุณมานั่งเรือล่องทะเลสาบอาชินะครับ
ใช่แล้วถ้าใครรักธรรมชาติรักความ slow life อะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำนะให้มาที่นี่
ขอสูดอากาศไปสุดหน่อย เฮ้ยมีควันออกเลยอะหนาวเหมือนคนละที่กับโตเกียวเลยอะมันคนละที่แหละ
<laughs> มาแต่ว่าแค่ชั่วโมงเดียวเองนะ
ออกมาจากโตเกียวนิดเดียวตอนนี้เรารอเรือรอบเรือของเราบ่าย
เดี๋ยวไว้
3ตอนนี้อีกประมาณ20นาทีครับ
5 นาที ใช่ค่ะ
ถึงแล้วข้างบนอากาศดีมาก
จริงๆ แล้วนะครับ ทะเลสาบอาชิกับกระเช้าฮาโกเน่ที่พวกเรานั่งมาเนี่ย ระหว่างทางในวันที่อากาศดี เราจะได้เห็นวิวสวยๆ ของภูเขาไฟฟูจิตลอดทั้งเส้นทางเลยนะ แต่วันนี้เราโชคไม่ดีมีหมอกลงจัดมาก ฝนตกที่คาวากุจิโกะครับ เพื่อนๆ คนไหนใครจะมาตามรอยไอซ์กับแบงค์แนะนำให้เช็คพยากรณ์อากาศก่อนจองนะครับ วิวจะได้สวยๆ แบบในรูปตัวอย่างที่ขึ้นให้ดูตอนนี้เลยครับ สวยมากเลยทุกคน
คนอากาศหนาวมาก
หนาวจนแบบหูชาปลายนิ้วชาแบบสั่น อีกเลยอ่ะดีแล้วเนี่ยไม่ร่างพี่นิลาขึ้นมา
แต่ข้างบนนะฮะอากาศดีวิวสวยนะอย่างที่พวกเราถ่าย
โปร
insert ให้ทุกคนดูนะหมอกระหว่างทางแล้วใบไม้ตรงนี้มันเปลี่ยนสีหมดแล้วทุกคน
อืม
มันจะเป็นเขียวสลับส้มสลับน้ำตาลสลับแดงมีแบบหลายสีไล่เฉดสีมากระหว่างทางของทะเลสาบอาชิเนี่ยก็จะมีแบบเสาโทริอิอะเล็กๆอะน่ารักมากเลยครับจาก port โทเกนไดที่เราขึ้นเมื่อกี้นะไปลงตรงสุดปลายนู้นนะครับลงเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเดินไปอีกนิดนึงจะมีเสาโทริอิอีกอันนึงนะครับที่แบบเราไปถ่ายรูปได้
เออ อ๋อ
จากตรงเนี้ยเขาแวะจอด1ท่าเรือนะครับชื่อว่าฮาโกเน่นะครับแต่ว่าเราจะไปอีก1ท่าเรือคือถ้าทุกคนมาตามพวกเรานะให้ไปลงท่าเรือมดโตะฮาโกเน่นะครับผมซึ่งมันจะตรงไปนิดนึงนะครับอันแรกเนี่ยมันจะเดินไกลถ้าเราลงอันที่2ที่ผมบอกเนี่ยมันจะเดินใกล้ประมาณสัก10นาทีจะไปถึงเสาโทริอิที่เล่าให้ฟังครับเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันทุกคนตรงนี้เป็นมุมไฮไลท์ของฮาโกเน่เลยนะ
บ๊ายบาย
Thank you for riding with us.
ทุกคนลงจากท่าเรือเมื่อกี้นะครับเดินไปอีกประมาณ8นาทีก็จะถึงที่ถ่ายรูปไม่รู้ว่าคิวจะยาวหรือเปล่าแต่ดูคนที่เดินอยู่แถวนี้แล้วไม่น่าจะยาวแล้วนะเพราะว่ามันเย็นแล้วทุกคนแล้วระหว่างทางที่เราเดินไปก็จะเป็นหมู่บ้านน่ารักน่ารักของฝั่งเนี้ยก็จะมีร้านน่ารักน่ารักซึ่งเราฝากแม่กับนิลาไว้ที่ร้านตรงแถวนี้นะครับเพราะว่ามันจะต้องเดินไปแล้วมันค่อนข้างหนาวกลัวเดี๋ยวนิลาไม่สบาย
ร้านน่ารักน่ารัก ใช่ เดี๋ยว ใช่
เห็นด้านนั้นไหมทุกอย่างมันเป็นแบบเมืองหมอกหมดเลยอะเมืองนี้คือแบบแนะนำเลยมาช่วงแบบใบไม้แดงนะมันจะอลังการยิ่งกว่านี้อีกนะครับ
You were young, the sky was high. We passed.
โอเคเดินมาถึงแล้วทุกคนไม่ไกลอย่างที่คิดช่วงที่เรามาคนน้อยนะ
ใช่ไม่มีคนเลย
คนต่อคิวประมาณไม่ถึง20คนนะทุกคนแล้วก็คนที่อยู่ข้างหลังคนข้างหน้าน่าจะต้องเป็นคนถ่ายให้ คนที่อยู่ข้างหน้าเราอีกทีนึง
ผัดกันถ่ายไปเรื่อย
ผัดกันถ่ายไปเรื่อยๆนะฮะต้องมาลุ้นว่าคนข้างหลังเราจะถ่ายรูปสวยไหม
ๆเออ
เคยมาครั้งหนึ่งแล้วตอนมาคาวากุจิโกะนะครับแล้วมันแบบคนเยอะมากล้นออกไปถึงถนนเลยแถวอะ
ออกถนนเลยอะคือตอนนี้คือไม่มีเลยอะทุกคน
ประเทศญี่ปุ่นเพิ่งเปิดเนาะแล้วก็นักท่องเที่ยวยังไม่เยอะมากช่วงนี้มาได้ก็น่ามากันครับ
ใช่ถ้าใครมาเที่ยวเองได้คนสองคนหรือกับเพื่อนแค่แบบสามสี่คน ชิล
ไปเดี๋ยวรอดูรูปถ่ายจากมุมที่ผมรอจากทริปนี้นะครับรูปณจุดสุดท้ายของฮาโกเน่ครับฮาโกเน่ใช่
The doors went softly.
ทุกคนตอนนี้นะครับเราก็เสร็จสิ้นภารกิจถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วนะวิธีกลับไปที่สถานีกลับไปที่ในเมืองนะครับก็คือนั่งโทซานบัสนะจะสะดวกสุดเพราะว่ามันจะใช้ระยะเวลาจาก port ตรงนี้นะครับกลับไปประมาณแค่20นาทีนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมันจะจอดป้ายน้อยกว่าเลือกเบอร์2นะครับมันก็จะพาเรากลับไปที่ฮาโกเน่ยุโมโตะ station เพื่อกลับไปที่สถานีชินจูกุกันนะครับข้างหลังหนาวมาก หนาวไหม
折り返し特急ロマンスカー箱根号新宿行きです。
เอาละครับทุกคนคลิปนี้นะฮะมาสรุปคลิปกันนะแม่ คือถึงแม้ว่าพวกเรานะฮะบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปว่าจะพาทุกคนนะครับไปหาฟูจิซังนะแต่โชคไม่ดีนะครับวันนี้หมอกลงเยอะมากแล้วก็ฟูจิซังก็ไม่ได้เห็นเลยนะครับไม่ว่าจะไปในรูทไหนเส้นทางไหนตลอดที่เราอยู่ที่ฮาโกเน่นะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วต้องเล่าให้ทุกคนฟังก่อนว่า
หมอกลง อืม ค่ะ อืม
หลายๆคนนะเขาจะบอกเสมอครับว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยแต่ละสถานที่เนี่ยถ้าเรามาในฤดูกาลที่มันแตกต่างกันนะ
ความสวยก็จะต่างกัน
ใช่ ความสวยก็จะไม่เหมือนกัน อย่างฤดูหนาว ฤดูร้อน ฤดูใบไม้ผลิ ฤดูใบไม้ร่วงนะครับแต่ละอย่างมันก็จะไม่เหมือนกันเลย
ค่ะ
อย่างฤดูที่เรามา มันก็เป็นความแตกต่างไปอย่างหนึ่งก็คือมันแบบมันมีหมอกนะแม่
อืมหมอกลอยน้ำก็มีความแบบอ่ะอย่างน้อยพ่อแม่ก็ได้เห็นหมอก
ใช่ อยากเห็นตั้งแต่ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่แม่ฮ่องสอนน่ะ
อืม
ที่อะไรนะ หมอกที่อยู่บนน้ำเขาเรียกว่าอะไรนะ
บ้านรักไทย
เห็นหมอกแบบนี้อยากไปบ้านรักไทยเดี๋ยวพาทุกคนไปเที่ยวแม่ฮ่องสอนด้วยนะฮะสำหรับใครนะฮะที่จะมาเที่ยวตามพวกเราที่ฮาโกเน่นะครับแนะนำเลยว่าให้ซื้อฮาโกเน่
อือฮึ
Free Pass ดีกว่านะครับอย่างที่เห็นนะว่ามันจะครอบคลุมทุกการท่องเที่ยวในฮาโกเน่เลย
เออเออนี่คุ้มอันนี้คุ้ม
ซึ่งจริงๆแล้วยังมีที่เที่ยวในฮาโกเน่อีกเยอะมากๆ แต่ด้วยความที่พวกเราเนี่ยมาแค่1วันเนาะมันจะเก็บได้ประมาณนี้นะครับ
อืม อืม
เพราะเราก็จะเป็นสายแบบเที่ยวแบบ slow life ไปเรื่อยๆชิลๆนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็
ใช่
จริงๆมีอีกหลายที่เลย ซึ่งไอฮาโกเน่ Free Pass เนี่ยมานอนที่นี่1คืนแล้วก็ใช้เป็นแบบ2วันได้เลยนะฮะ
อืม
ก็สบายสบายเที่ยวเที่ยวไปให้ทั่วทั้งฮาโกเน่ได้เลยอันนี้ก็คือมาเก็บแบบเป็นพิกัดที่แบบสำคัญสำคัญให้ทุกคนดูแล้วกันนะ
เที่ยวแบบเก็บทุก อืม
เผื่อว่าเป็นไอเดียที่ใครจะมาเที่ยวตามได้นะครับผม
แบบวันเดียวนะพ่อเนาะ
ใช่แบบวันเดียวจากโตเกียวมาที่นี่ได้เลยนะครับ
ค่ะ
อะไรที่เราตกหล่นไปบ้างเนี่ยคอมเมนต์แนะนำมาก็ได้นะครับเผื่อว่าใคร่ที่จะไปเที่ยวตามแบบพวกเราเนี่ยเขาจะได้หาข้อมูลเพิ่มเติมว่าโอ๊ยโอเค
ใช
ไปเที่ยวตามแบบนี้แบบนี้ดีกว่านะครับ
ใช่แล้วถ้าเกิดใครเคยเที่ยวรูทที่พวกเรามาเที่ยวกันเนี่ยนะคะหรือมีรูปสวยๆที่เราไปกันมาคลิปนี้ทั้งวันเนี่ยเอามาแปะใต้คอมเมนต์ให้เราดูด้วยทุกคนว่าเฮ้ยถ่ายรูปมาเป็นยังไงเผื่อใครที่กำลังหาข้อมูลหา reference ในการถ่ายรูปเนี่ยเขาก็จะได้ตามรอยทุกคนค่ะ
และที่สำคัญนะฮะ ใครได้เห็นฟูจิซังตอนมาที่นี่นะ หรือตอนนั่งเรือนะ ลงรูปให้ดูด้วยนะครับอยากเห็นว่าตอนเรานั่งเรือเนี่ยแล้วเห็นฟูจิซังแล้วมันจะเป็นยังไง
อืม บนเรือ
มันจะสวยแค่ไหนนะครับ
ค่ะ
คลิปนี้ที่ญี่ปุ่นของเรานะฮะ คลิปนี้ยังไม่ใช่คลิปสุดท้ายนะครับ คลิปต่อไปจะพาทุกคนไปตะลุยกินกับคนญี่ปุ่นที่อยู่ที่นี่ครับ เพราะฉะนั้นกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ รอติดตามกับ iBank Diary กับไกลบ้านไกลช่อง EP ถัดไปนะครับ
ได้เลยค่ะและที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะเวลาคลิปใหม่เรามาเนี่ยจะได้แจ้งเตือนให้ทุกคนเลยวันนี้นะคะพวกเราสองคนแล้วก็แม่เอ๋มิลาขอตัวลาไปก่อนนะคะ
พาทุกคนกลับไปที่ชินจูกุก่อนนะครับ
บ๊ายบาย ใช่บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย อืม กินก่อนดีกว่ากินต่อแล้ว
กินข้าวได้นะทุกคนลืมเล่าให้ฟังก่อนจบ
เออตอนมาเห็นคนดื่มเบียร์ได้ด้วย
บนรถไฟโรแมนซ์คาร์น่ะปกติเขาจะมีขายอาหารนะแต่ว่าช่วงที่พวกเรามาเนี่ยมันเป็นช่วงโควิดเขาก็จะไม่มีอาหารขายแต่ว่าตรงสถานีมีข้าวกล่องมีอาหารมีขนมให้ซื้อขึ้นมากินนะครับเครื่อง
มีตู้กด อืม อืม
ดื่มซื้อขึ้นมากินก็นั่งกินกันไปชิวๆแบบนี้ได้เลยนี่แบบนี้นะ
ใครอยากดูพวกเราเที่ยวที่ไหนอีกนะคะคอมเมนต์เข้ามาเยอะนะคะเผื่อเราจัดให้ตามใจทุกคนค่ะ
ฝากกดตรงนี้ครับ ตรงหน้าโลโก้ของพวกเรา 3 คน กดติดตามช่อง icebank Diary ด้วย ใครที่กดแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาคลิปพวกเราลง มันจะได้แจ้งเตือนไปที่มือถือของทุกคน ส่วนใครที่ดูทาง Facebook นะครับ ฝากกดไลค์เพจให้ด้วยนะ ขอบคุณครับ ดูคลิปต่อไปกันได้เลย